เฮ้ย เก่งจริงหรือเราทั้งโลกโดนหลอก วงในแชมป์จัดไปเริ่มทำคนสงสัยคล็อป และทำไมคุณไม่ควรเชียร์ทีมดังในพรีเมียร์ลีก ความในใจที่ไม่เคยบอกใครวันนี้จัดไปให้หายสงสัยทำไมต้องไทยเชียร์ไทย แชมป์จัดไปวันนี้พี่น้องครับต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะฮะเพราะว่าโชว์ล่าสุดเนี่ยแมนยู แล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีคนค่อนข้างจะคอมเมนต์เยอะแล้วผมดีใจมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่คอมเมนต์กันอย่างสุภาพมีสาระและอย่างที่ผมได้บอกไม่ใช่ความคิดส่วนตัวของผมแต่ผมมีโอกาสได้ไปทานข้าวกับคนที่เรียกตัวเองว่าซี้กับผู้บริหารสูงสุดดังนั้น ไม่มีอะไรถูกหรือผิดฮะแต่ในเมื่อเราเป็นผู้นำทางความคิดเนี่ยผมก็บอกกับตัวเองเสมอว่า ถ้าเราต้องการให้คนดูได้ประโยชน์สูงสุดเราต้องพูดในสิ่งที่คนดูคาดไม่ถึงถ้าเกิดผมพูดในสิ่งที่ทุกคนรู้ผมก็ไม่ควรจะมาทำช่องของตัวผมเองดังนั้นขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เปิดใจและอาจจะรับฟังในมุมมองที่แตกต่างกันบางคนบอกเฟอร์มิโน่เขาย้ายมาก่อนที่ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปจะมาแต่บางครั้งในช่วง 3 4 5 6 เดือนถ้าเกิดในสโมสรเขารู้อยู่แล้วว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชใหม่การจะนำใครเข้ามาเขาอาจจะต้องไปปรึกษาผจก.คนใหม่และการที่เราพูดถึงเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ายุคที่คล็อปคุมลิเวอร์พูลแล้วไม่ดีนะฮะผมบอกว่าอาจจะดีขึ้นได้อีกนี่คือสิ่งที่ทีมระดับโลกเขาจะคิดเก่งและจะเก่งขึ้นอีกได้อย่างไรแล้วหากมองลึกลงไปเนี่ย บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่บางคนอาจจะแคร็กอาจจะเดาออกก็คือ เก่งไม่สามารถทำทุกอย่างได้เพราะถ้าเกิดข้อมูลที่วงในผมเล่ามาจริงเยอร์เกนคล็อปคุมทีมเก่งกว่าเลือกผู้เล่น ดังนั้นถ้าเกิดมีคนที่เลือกผู้เล่นเก่งและคล็อปสามารถใช้จิตวิทยาที่เหนือชั้นของเขาทีมก็จะไปได้ไกลกว่าเดิม และนี่คือตัวอย่างสุด perfect อย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็นหรือได้ยินนี่ฮะช็อตเด็ดอิเนียสตาเก่งเป็นบ้าแหวกแหกกองหลังอิตาเลียโนถึง5คนเอาไม่อยู่ซึ่งช็อตนี้ อิเนียสตาก็นำมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนี่เขานำมาลงก็ชงให้หลายคนบอกโอ้เลี้ยงเก่งแค่ไหนไม่มีใครจะเทพกว่านี้อีกแล้ว โอ้โห1-5เก่งเป็นบ้า นี่สุดยอดยิ่งกว่ามาราโดน่ารุ่นพี่เมสซี่ นี่คือรูปที่ cool ที่สุดตลอดกาลเพราะกองหลังทีมชาติอิตาเลียเหนียวสุดยังเอาไม่อยู่ แต่ จริงๆแล้วคำถามที่เราทุกคนควรจะถามไม่ใช่แค่เท่ฮะ เท่แล้วสุดท้ายช็อตนี้จบยังไง เขาโดนฟาวล์ทีมได้จุดโทษ หรือว่าเขาใจดีลุยเข้าไปแล้วดึง5กองหลังแนวรับมาเพื่อนว่างใส่พานจนเป็นประตูเอ้ยหรือช็อตนี้เขาโซโล่ซัดเป็นประตู พี่น้องฮะ ส่วนใหญ่เนี่ย ในอินเทอร์เน็ตเราจะเห็นแค่รูปหรือการตัดต่อที่แหวกเข้าไปแต่เราไม่เห็นว่าจบยังไงแชมป์จัดไป นี่คือสิ่งสำคัญนะที่อยากจะให้เราทุกคนช่วยคิดต่อจากเรื่องลิเวอร์พูลที่แชมป์จัดไปได้นำข้อมูลที่น้อยคนมากจะได้ยินวันนี้ถ้าเราคุยกับผู้นำทางความคิดเนี่ยเขาบอกโลกมีปัญหาเพราะว่าทีวีสื่อต่างเลือกข้างไม่สนถูกผิดในเน็ตก็ตัดต่อให้คนสับสนคนหูหนักคนที่คอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะที่สุดเท่านั้นจะอยู่รอดอย่าฟังในสิ่งที่เราอยากจะได้ยินฟังจากคนที่กล้าคิดกล้าฟัน respect ด้วยความเคารพและคำถามสำคัญว่าแชมป์เชียร์ใครเห็นเชียร์ทั้งปืนสงกรานต์เชียร์ทั้งลิเวอร์พูลเชียร์ทั้งแมนยูเชียร์ทั้งไก่โคเรียนสเปอร์ ผมได้ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วผมคิดว่าจะเป็นการพูดที่จริงใจที่สุดสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ว่าทำไมในบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกคุณควรจะจัดไปเทหัวใจให้เลสเตอร์ซิตี้มากที่สุดผมมีหลักฐานผมมีเหตุผลผมจัดหนักจัดไปตรงใจเพื่อพี่น้องชาวไทย
เฟรนบอลเลสเตอร์ครับ พูดถึงเฟรนบอลเลสเตอร์หน่อยครับ
จริงๆเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วผมเป็น น้ำเปล่านะครับผมเป็น family กับเลสเตอร์แล้วและจริงๆผมก็คิดว่าเลสเตอร์อาจจะถ่อมตัวที่บอกว่าเป็นเพื่อน คือจริงๆผมว่าสิ่งที่เขาต้องการจะพูดก็คือผมคิดว่าเวลาเราเชียร์ใครเนี่ยมันควรจะเชียร์กันที่ความสัมพันธ์ถ้าเกิดเลสเตอร์เล่นดีเนี่ยโอกาสที่สื่อหรือว่าพี่น้องชาวไทยจะมีโอกาส ที่จะได้ไปดูหรือสัมผัสนักเตะอย่างใกล้ชิดก็จะมากกว่าทุกสโมสรผมเคยไปทำงานกับทีมในสเปนเยอรมันอิตาลีทั่วยุโรป อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตราบใดคุณเป็นแฟนต่างชาติเนี่ยมันจะมีช่องว่างแต่ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นที่ที่เขาให้เกียรติคนไทยเยอะที่สุดฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าด้วยความใกล้ชิด อย่างน้อยขอเป็น friend มากสุดขอเป็น family ไปเลย
น้องวิวอะครับ
วิวเหรอคะก็ทีมของคนไทยเราก็ต้องเชียร์ไม่ว่าจะกี่ปีก็เชียร์ตลอดไปก็อยากให้เชียร์กันมากขึ้น แล้วก็ให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้นสนับสนุน เพื่อให้ก้าวต่อไปละเผื่อได้แชมป์อีก
คุณมาสัมภาษณ์แชมป์จัดไปเนี่ยผมพูดเหมือนคนอื่นไม่เป็นนะฉะนั้นคุณก็เอาความจริงตรงๆไปแล้วกันผมมีโอกาสไปคุยกับ ผู้บริหารของทีมยุโรปที่คนไทยเชียร์กันเยอะๆ เขาบอกเขารักคุณอะ เวลาคุณไปเชียร์เขามันเป็นมารยาทแต่ลึกๆคำถามในใจซึ่งมันบาดหัวใจผมทุกครั้งคือความจริงเขาจะบอกว่า แล้วบ้านคุณไม่มีใครเชียร์ทำไมคุณต้องมาเชียร์เราอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาจริงๆแต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าเขาอยากได้ตังค์จากคุณแต่อันนี้คือความจริงที่ผมสัมผัสฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ถ้าคุณรู้ความจริงนั้นแล้วคุณจะเชียร์คนที่ใกล้ตัวหรือไกลตัวแต่ผมได้ตัดสินใจไปแล้วว่าผมจะเอาคนที่ใกล้ตัวและผมชื่อแชมป์ผมไม่เคยตัดสินใจอะไรผิดครับ
โอเค ขอบคุณครับ